สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Night of the Dead เว้ยอุ้ยในบ้านบ้างอะไรบ้างเยอะแยะเลยนะ เยอะแยะเลยนะ ถอยก่อนนะ นะครับมาต่อกันเลยนะครับกับ part ที่2นะครับซึ่ง part นี้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราจะ craft โต๊ะ craft ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ craft อาวุธเอ้ยโต๊ะ craft เรา craft แล้วดิ เรา craft แล้วนะครับแต่ว่ายังขาดไอ้นั่นนะครับ ขาดการ craft อาวุธสักชิ้นหนึ่งนะครับอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวกดดู map ก่อนว่าแต่บ้าน <laughs> อยู่ไหนแล้ววะ ผมไม่ได้เล่นมาสัก3 วัน 4 วันมั้ง ลืมแล้วเนี่ย ชิหายแล้ว บ้านหาย แล้วเดี๋ยววิ่งวิ่งไปเข้าไปในป่าลึกแล้วเดี๋ยวเจอหมีอีกครับ ได้ลองมีแน่นอนเอ้ย ไอ้นี่เอ้ยตัวอะไรอะกวางใช่เปล่า กวางแหละแต่หน้าเองเหมือนหมาตัวใหญ่เฮ้ยฟันตูดนี่แน่เฮ้ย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 มันจะตายแล้วฉันสัมผัสได้ ฉันจะเอาเนื้อแกะไปย่างแดก เฮ้ยอย่าไปดงซอมบี้สิ โอ้ยิงสกัดดาวรุ่งไม่เป็นผลนะครับ เฮ้ย <laughs> มึงเอาไปเลยมึงเอาลูกธนูกูไปเลย ผมยอมแล้วก็ได้ครับโอเคมานี่ผมจำได้แล้วทางกลับบ้าน อยู่ตรงนี้นี่เองโอเคครับจำเอาไว้ดีๆนะตรงนี้ครับตรงที่เป็น ตรงซอกรูไม่ใช่ซอกรูตรงหินผาตรงนี้ นะ โอเคซึ่งผมว่าผมจะคราฟหอกก่อนเลยนะเป็นอาวุธที่น่าจะ แรงณตอนนี้แล้วนะครับอาวุธที่แรงที่สุดณตอนนี้ที่ว่าเห็นในโต๊ะคราฟอันนั้นนี่ครับ ต่อมันก็ยังมีอาวุธที่ล็อกอยู่ครับนี่อย่างเช่น machete ด้วยนี่ไง ชื่อคูคริกู <laughs> คูคริกูอ่านแบบนี้เนี่ยกูตายได้เลยตกภาษาอังกฤษอันนี้ two hand sword นะครับ แล้วก็ท่อแป๊บค้อนแล้วก็ lightsaber ฮะ มียันดาบ Star Wars เลยครับไปเอามาจากไหนวะเนี่ย ไปขอจากท่านลุคสกายวอล์กเกอร์เหรอ แล้วก็มีไอ้นี่พวก อะไรนะพวก ไฟ torch Molotov ด้วย แล้วก็ rifle bullet เอ้ยมีกระสุนไรเฟิลครับแล้วก็กระเป๋า น่าจะอัปเกรดช่องเก็บของครับนี่คือเราเก็บได้แค่นี้นะ มันก็ยังเก็บได้น้อยอยู่ครับ อันนี้บวก 10% นะครับอันนี้เกี่ยวกับการแบกจำนวนลูกกระสุนนะ อันนี้เกี่ยวกับอาหารในการแบกเยอะขึ้นอันนี้พวกอาวุธเนี่ยพวกของ craft ต่างๆนะครับ material แล้วก็อันนี้ค้อน โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเราจะเอาไอ้นี่ก่อนนะพอผมอยากได้ไอ้นี่ก่อนเลย ต้องใช้เชือกนะครับซึ่งเชือกเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยเราจะได้จากการ งัดเศษรถมานะครับผมเคยงัดอยู่นะเมื่อ part แรกตอนแรกเลยนะผมงัดมาแล้วก็ได้เชือกมานะครับซึ่งมันไม่ได้จากการ craft หรอกนะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเราจะไปงัดรถมาหน่อยแล้วกันนะครับ ถือขวานไว้ก่อนเลย ขวานเนี่ยถึงมันจะจ้วงช้าหน่อย แต่ว่ามันก็แรงนะครับ คือมันมีความแรงของ อาวุธบอกอยู่นะอย่างเช่นเนี่ยขวานแรง15นะครับ ส่วนมีดเนี่ยความแรง7ค้อนนี่ความแรง5ครับ ส่วนธนูความแรง10 pickaxe ความแรง15โดยรวมก็คือขวานกับ pickaxe เนี่ยแรงเท่ากัน แต่ว่าขวานจ้วงดีกว่าครับ เนะเจ๊ะเพราะงั้น ใช้ขวานนี่แหละ จามหัวมันเลย ซอมบี้ก็เดินชิวครับ <laughs> อย่างที่บอกครับ เหมือนไปเดินช้อปปิ้งตลาด นะช้อปปิ้งตลาดนัด ทุกวันอาทิตย์ ดูเด็บเดินมาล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 าเสียงอะไร What the fuck say สุนัขจิ้งจอกครับเอาเป็นว่าปล่อยมันไป นะฉันยังไม่อยากกินเนื้อแกก่อนหรอก ตอนนี้ท้องฉันยังไม่หิว แต่ว่าถ้าฉันหิวเมื่อไหร่แล้วก็ ชีวิตแกจะต้องมาลงในกระเพาะฉัน นี่ครับตรงนี้มีซากรถอยู่ด้วย ตรงโน้นมีรถทัวร์ยังไม่ได้งัดประตูเพราะมันต้องงัดประตูก่อนด้วยนะ แล้วมันถึงจะได้เศษชิ้นส่วนรถมาครับนี่งัดเลย งัดต้องหาเชือกก่อนตอนนี้เนี่ย เชือกก่อนเลยแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากัน ได้ iron แล้วก็พลาสติก โอ้อะไรวะได้แต่เศษเหล็กครับ งั้นอีก มันก็ค้นกล่องเอาก็ได้ครับผมว่ามันน่าจะมีเชือกบ้างแหละอันนี้พลาสติก iron iron ผ้าก๊อซ material โอ้ยเชือกหายากหรือต้องงัดจากกล่องหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองดูครับอาจจะได้เชือกมาบ้าง มีไหมเชือกไม่มีมีแต่เศษเหล็ก งัดอีกจนกว่าเจอเชือกนี่แหละ ถ้าไม่เจอก็หาที่อื่น เอาละข้างหน้านี้ซากรถก็เยอะ เหมาะแก่การโดมากแต่ว่าแป๊บนึงนะหลบๆหน่อยก็ดีครับเราพยายามเลี่ยงการต่อสู้ให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ว่าเลือดเราลดลงไปนิดนึงนะบวกกับหลอด stamina ด้วย ซึ่งอาจจะหิวหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่แน่คือพยายามอย่าบอกเอ้ยมียืดเส้นยืดสายบิดขี้เกียจ มึงคนใช่ไหมเนี่ย ฮะแอปเนียนเป็นซอมบี้ บอกตามตรงว่า มึงควรจะแสดงให้เนียนกว่านี้ ออสการ์คุณอยู่ไกลแล้วนะครับตอนนี้เฮ้ย นี่นะ อันนั้นนั่นแน่อุ้ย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 วาย เฮ้ย เฮ้ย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  จะจูบกูอยู่แล้วเนี่ยประชิดเผาขนมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูแน่ดูแน่หน้าแบบจะจูบกูอยู่แล้วเฮ้ย โอ้ยอุ้ยหลบกระโดดหลบ ตาย หย่อยรอดไม่ดอกไม่ดอกเขาจับหัวซ้ำมันบอกกูตายแล้วอ๋อโอเคโทษโทษ พอดีพี่ใจร้อน หนูใจร้อน วันอยากได้เชือกหายากจังเว้ย ผมว่ามีทางเดียวงั้นก็ต้องไปเก็บศพเรา แถวๆนี้แหละนะศพเราครับแถวๆนี้เอาเราไปตายตรงไหนสักจุดหนึ่งนะครับแล้วตรงนั้นเนี่ยก็ นะนี่ไงมันจะมี mark บอกอยู่ด้านบนครับต้องไปทางเนี้ยศพเราจะมีเชือกอยู่แต่ว่า เราแวงหมาป่าเราต้องคับอาวุธดีๆก่อนสักชิ้นหรือสัก2ชิ้น แล้วค่อยไปหาแล้วกันค่อยไปเก็บศพคืนตอนนี้ก็ดูตามรถไปนี่แหละ เจอแต่เศษเหล็ก iron material กูขอแค่เชือกเส้นหนึ่งได้ไหม นะ มัน craft ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ โคตรขัดใจเชือกมัน craft ไม่ได้ผมจำได้ลองเปิดดูแล้วมันไม่มีให้ครับ งั้นก็โดต่อไปแล้วกันนะครับจนกว่าจะเจอเฮ้ยแต่นี่ ลักษณะแบบนี้มันก้อนแร่แน่ๆเป็นไปไม่ได้ที่ว่ามันจะเป็นแค่ก้อนหินงงๆไอ้เนี่ยดูดิ มาใสๆเวลๆอยู่แบบเนี้ยอุ้ย นกด้วย นกเหยี่ยวประมาณว่ารอพร้อมจะแดกศพที่ตาย ได้แร่ copper มาเป็นสาย copper นะครับไม่เอากูจะเอาเชือก นี่เนี่ยทุบแล้วกันไอ้นี่ก้อนแร่แน่ๆครับดูแล้วยังไงก็ใช่ เอ๊ะหรือก้อนหินวะเนี่ยคือดูฝั่งนี้มันเหลี่ยมๆเหมือนก้อนแร่ แต่พอมาอีกฝั่งมันก้อนหินนี่ว่ะ ตกลงมึงจะเป็นอะไรสักอย่าง บอกมาสิ ทุบไปพังก่อน เราแบบโคตรแน่น เอ้ย เฮ้ยเอ้ยมือกูจะพังเลยเนี่ยทุบเอ้ยหินแตกแล้วอย่างนั้นมันก็สึกกร่อนหินก้อนใหญ่นี่แน่ iron ครับและ iron gunpowder อีกหนึ่งเอ้ยนึกอยู่แล้วอุ้ยมีไอ้นี่ด้วยไกด์ สมุดน่าจะสอนการใช้ชีวิตอีกแล้วนะ <laughs> สอนการใช้ชีวิต ถ้าคุณอยากจะรอดชีวิตดีๆคุณต้องอ่านหนังสือนะครับอ้าว คนไม่ได้ ซะงั้น อุ้ยข้างหน้า เยดโดเป็นเมืองใหญ่เลยครับ โอ้โหมันน่าไปมากแต่แบบว่าอย่างว่าเลยครับขนาดอยู่ในป่ากูเหมือนจะตายอยู่แล้วเนี่ยนะเพราะซอมบี้เยอะมาก <laughs> แล้วในเมืองนี่จะเหลือเหรอ จะเหลือพื้นที่ให้เราเหยียบได้สบายๆเลยครับนี่คือต้องพูดเอาไว้ถูก เป็นเมืองใหญ่มากครับอยู่ด้านหน้าแน่ๆ ผมไปแน่นอนเฮ้ยเจอน้ำมันนี่เจอน้ำมันแล้ว นะมีน้ำมันต้องมีอะไรให้ขับเคลื่อน เสียงตอแตะตอแตะในป่านี่ระแวงมาก ข้างหน้าเป็นเมืองแล้วแหละเมืองใหญ่มากได้แร่ copper อีกแล้ว เป็นไอ้นั่นน่ะลวด copper กูไม่เอากูจะเอาแค่เชือกเนี่ยได้ยากเหลือเกินผมว่าถ้ามันจะเป็นแบบนี้นะผมเสี่ยงเข้าไปเอาไปกู้ศพตัวเองดีกว่าเนี่ย ไปกู้ศพตัวเองเลยครับอย่างน้อยเราก็มีธนูนะธนู มันยิงดีอยู่นะถ้าเกิดเรายิงดีๆนี่หมานี่ตายง่ายๆอยู่เหมือนกันนะครับหาที่จุกสักที่หนึ่ง ไหนลองซ้อมก่อนวิ่งกระโดดยิง กระโดดยิงไม่ได้ครับเราต้องจุกบนรถซึ่งในป่ามันไม่ <laughs> มีซากรถอยู่หรอกนะ เฮ้ ทำไงดีวะเนี่ยธนูมีอยู่6ดอกด้วยไปคราฟเพิ่มซะหน่อยก็ดีครับตอนนี้ผมว่านะ ดูแมปหน่อยสิ โอ้โหเราค้นไปแค่ประมาณนี้เองครับแถมมันยังเป็นป่าซะส่วนใหญ่ตรงเนี้ยจะเป็นเริ่มจะเข้าเขตเมืองบ้างแล้วก็คือมีสิ่งปลูกสร้างส่วนด้านหน้าตรงเนี้ยเมืองใหญ่เลยครับเมืองใหญ่มากแต่เราจะค่อยไปก่อนเราจะไม่ไปก่อนตอนนี้นะเดี๋ยวชีวิตจะหาไม่ ธนูนี่ถ้ายิงซอมบี้ถ้าจะไม่ผิดนะเมื่อ part ที่แล้วนี่ประมาณ 2-3 ดอกนะ ถึงมันจะ <laughs> ตรงนี้กูจะเข้าไปเสี่ยงดีไหมเนี่ย รู้ว่าเสี่ยงก็โดต่ออุ้ยข้างหน้าอะไรอะเฮ้ยเป็นกล่องนะครับ เหมือนเป็นกล่องแบบพิเศษด้วยนะมันไม่ใช่กล่องแบบให้รูทตามข้างทางไง นั่นแน่ น่าสนใจจังเลยแต่ว่าเสี่ยงดีไหมเนี่ย ไม่ค่อยคุ้มนะผมว่า แต่มันน่าไปรูทมากเลยเนี่ยเอ้ยมาอีกตัวละอย่าไอ้น้องไปเลยมึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้น อย่ามาทางนี้อย่ามาจีบอย่ามาจีบเจ๊ไป เอ้ยไม่ไปกูไปก็ได้อ๋อพี่แกมายืดเส้นยืดสายประมาณโอ้ลุงแค่มาบิดขี้เกียจบิดต่อไปแล้วกันนะลุงนะ อย่ามาทางหนูแล้วกัน ในบ้านผมก็ยังไม่ค่อยอยากเข้าไปค้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยอาวุธเรา เข้าขั้นกากมากนะครับ ของดีแทบจะไม่มี ไอ้นี่นี่ผมไม่รู้ว่ามันคือหลอดค่าความหิวหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเลือดเราลดเนี่ยมันลดไปหมดเลยครับมันไม่ใช่ลดแค่หลอดเลือดนะมันลดทั้งไอ้เนี่ยหลอดไอ้เป็นรูปกล้ามเนี่ยมึงคืออะไรช่วยบอกกูทีได้ไหมแล้วก็หลอดพลังงานแล้วก็หลอดเลือดเนี่ยครับผมไม่รู้มันต้องกินอาหารหรือเปล่าถึงจะเพิ่มมานะอ่ะ กินเลยละกัน เพิ่มต้นอันนี้-10 -10อันนี้กูเก็บมาทำไมเนี่ย ไป ทิ้งไปเลยอันนี้เพิ่มทีละหนึ่งกินหน่อย กินไปอีก คือมันบอกว่าเพิ่มหลอดเลือดนะครับแต่ว่าอันนี้-10ฮิวน่าต้องทำอาหารก่อนเอาไปปรุงไปครับนี่คือปฏิบัติการกู้ศพตัวเองเนี่ยศพเน่าๆที่ตายอยู่กลางป่าของเรานั่นเอง ตายแบบอนาถด้วยนะ <laughs> โดนหมาป่าไล่กัดตูด ไปครับวิ่งเข้าไปกู้ศพโอ้โหแล้วนี่กูวิ่งมาทางไหนเนี่ยเข้าโรงงานซะงั้น มันต้องวิ่งอ้อมครับวิ่งอ้อมโรงงานไปว่าแต่ ดูของก่อนโอเคของยังมีพื้นที่ให้เก็บอยู่ แล้วก็อาวุธเราถึงจะไม่ดีมากแต่ว่าก็พอจะสู้ได้ ละนะละนะ เดี๋ยวจะวิ่งฝ่าไปเลยนะแบบรวดเร็ววิ่งฝ่าป่าไปเลยนั่นไงพื้นที่ตรงนั้น อย่านะไอ้น้องดีมาก ซอมบี้นะช่างมันแต่แค่ต้องระวังหมาป่าไอ้เนี่ย โหดร้ายวิ่งไล่กัดแบบจองล้างจองผลาญเลย ซอมบี้เราสามารถวิ่งสลัดหลุดได้อยู่แต่ว่าไอ้หมาป่าเนี่ยอย่าให้เขาเห็นนี่วิ่งกลับทางเก่าด้วยนะโคตรเฟี้ยวทางที่โดนไล่แดก <laughs> โคตรกล้า เอ้ย รู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มจะมืดแล้วด้วยนะครับผมว่าเรา รีบกู้ศพแล้วก็รีบกลับบ้านไปก่อนดีกว่าตอนนี้ศพเรานะครับ อุ๊ย ไม่ธรรมดาแน่ๆตัวที่อยู่ด้านในเสียงมันแบบกู่คำรามดังมาก ไม่ใช่ตัวธรรมดาแน่ๆรีบไปดีกว่า เอาละครับเราอย่าวิ่งเยอะด้วยนะครับต้องเก็บแรงเอาไว้ <laughs> เอาไว้จุกทีหลัง ต้องเก็บแรงเอาไว้นะอุ้ยตอนนี้เริ่มมืดแล้วอะชิบหายแล้วเปิดไฟหน่อยนี่เปิดไฟได้ เฮ้ยมันขึ้นรูปศพตรงนี้อยู่ใกล้ๆแหละตอนนี้ต้องระวังแค่หมาป่าก็พอหมาป่า วิ่งไปดูแถวๆนี้ มึงคงจะไม่ใช่แทะศพกูอยู่ใช่ไหมแบบว่ากำลังอร่อยอุ้ยมีตัวต่อไปมาเลยรอคิวอะไรอย่างงี้เฮ้ยนี่น่าจะใกล้ถึงนี่ถึงแล้ว นี่ครับ เสียงอะไรวะ ยังนะยัง loot ของนี่ไงเชือกไม่ใช่เชือกดิอันไหนวะ นี่ครับเชือกเรามีตั้ง5เส้นแน่ take all มันเลย วิ่งกลับมาอยู่แล้วหลอน กลับบ้านบ้านน่าอยู่ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้วิ่งตรงไปเลย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้แถวๆนี้โอเค วิ่งตรงไปทางนี้แหละถูกวิ่งยาวไปเลยอย่ามาตายอีกแล้วกันนะ ไอ้นี่สุนัขจิ้งจอกช่างมันเอ้ยต้องเก็บแรงเอาไว้ลืมต้องเก็บแรงเอาไว้ ต้องเก็บ stamina เอาไว้นะครับอย่าวิ่งเยอะเดี๋ยวเหนื่อยไวพอเหนื่อยไวเสร็จเดี๋ยววิ่งหนีไม่ทัน เราวิ่งทีละนิดแล้วก็รอชาร์จแค่นี้แหละนี่คือการ save ชีวิตตัวเองในการวิ่งหนีนะวิ่งหนี อาจจะดูอนาถหน่อยแต่ว่ามันช่วยคุณได้ <laughs> มันช่วยคุณในยามคับขันได้การทำแบบนี้เนี่ย ซึ่งจริงแล้วเราสามารถทะลุเมืองนี้ไปเลยก็ได้นะเอ้ยมันไม่ใช่เมืองดิมันเป็นโรงงานร้าง เราสามารถฝ่าทะลุไอโรงงานร้างเนี่ยเพื่อไปตรงบ้านเราได้เลยแต่ว่า ไม่ดีแน่นอนนะไม่ดีแน่นอน รอครับหอกก่อนนี่เราจะบู๊เลยครับ บู๊แบบล้างผลาญเลยทีเดียวเพราะว่าความแรงมัน20ไงมันตีแรงกว่าขวานด้วยแถมมันน่าจะจ้วงเร็วกว่าขวานด้วยนะเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าถ้าเรามีหอกนี่สบายขึ้นเยอะแอบสบายขึ้นเยอะ เราจะมีความกล้ามากกว่านี้ อุ้ย ซอมบี้วิ่งจ็อกกิ้งค่ำๆครับเยโด คุณนี่รักษา <laughs> กล้ามเนื้อได้ดีจริงๆมึงจะเอาไว้ใช้รอแดกคนละสิเว้ย เว้ย แม่ อุ้ย
Run.
เว้ยหมีไอ้เชี่ยเอ้ย ช่วยกูด้วย ว้าย หมีจ้า หมีไล่กลางกูมาแล้ว stamina จะหมดหลอดแล้วแล้วเขาวิ่งเข้ามาวัดวัดวัด อุ้ยโอ้ย ไม่ตายเหรอเฮ้ยเชี่ย โอ้ยดีนะเนี่ยที่มีไม้กั้นอยู่ถ้าไม่มีไม้ตายแน่ๆอีหวังตายแน่ ออกไป ออกไปไม่ออกเหรอไม่ออกเหรอจามหัวนี่แน่ อีหอยหลอดเอ้ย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 นี่ฟันติดไม้ จะล้ำมากกว่านี้เอ้ยติดมาแล้วติดมาแล้วมาใกล้อีก มึงต้องตายมึงต้องตายเลือดสาดกระจายกระจายกูจะทำให้เป็นหนังสยองขวัญมันไม่ใช่หนังซอมบี้แล้วหนังสยองขวัญเกมสยองขวัญอะรู้จักไหมเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย เอ้ย กูก็เหนื่อยนะนี่แน่โดนตาย ตาย ตายยากดูเลือดสาดขนาดนี้ไม่ยอมตายครับนี่คือแสดงประสิทธิภาพว่าขวานกากขนาดเอ้ย เอ้ย มันตกกับซอมบี้อยู่ดีมาก เราได้ให้หมีช่วยจัดการซอมบี้แล้วเราก็จัดการหมีอีกทีหนึ่งแกคือผู้รอดใช่ไหมแกต้องมาสู้ฉัน แกต้องมาสู้ฉัน ไอ้บอสไฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเข้ามามึงโอ้ยเชี่ย โดนแล้วโอ้ยผมไม่ได้ขยับเลยนะเมื่อกี้มันจ้วงโดนซะงั้นนี่แน่ จ้วงโดนเหรอฮะ จ้วงโดนเหรอ โอ้ยเจ็บแป๊บ นี่แน่ นี่แน่หมีตายยากซะด้วยโอ้โหเจอนี่โคตรซวยอ่ะกูจ้วงไปตั้งหลายทีขนาดนี้ จ้วงหัวด้วยนะ นี่แน่เฮ้ยหนึ่งดอก ได้ทีละดอกครับต้องรอจังหวะแถมรู้สึกว่าหลอดลดไป3หลอดอีกแล้วนี่แน่หนึ่งสองตาย เฮ้ยแล้วก็แล่หนัง โอ้ เป็นไงละอีหอยหลอด เก็บมาครับ Animal Fat ได้มันหมูแล้วก็เนื้อชิ้นดีแล้วก็หนังหมีด้วย <laughs> ได้กระดูกด้วยเป็นไงล่ะ เยี่ยมกับพี่นักเหรอไอ้นี่โอ้โหลบเลือด10เลยเว้ย แต่ว่าเพิ่มน่าจะพลังงานนั่นแหละ ไอเนี่ยเพิ่มพลังงาน20ครับแต่ว่าแบบว่าอันนี้ฮิวก่อนแล้วกันนะ กินก่อนเพิ่มหลอดเลือดมาอันนี้ลบ5อันนี้ฮิว50ครับ chocolate bar เฮ้ยไปได้มาจากไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ครับพอกินเสร็จแล้วมันเพิ่มไอเนี่ยมาไอนี่ครับเป็นไงเพิ่มมาช่องนึง ไอนี่มันน่าจะแถมมาแน่ๆเลยครับตอนเริ่มต้นหรือเปล่าแล้วเราเผลอตายครับแล้วก็เนี่ยมันมีตั้ง5แท่งเนี่ย ของดีเลยเนี่ยเพิ่มเลือดตั้ง50เอาไว้เลข6แล้วกัน เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ฆ่าหมีได้แล้วอ่ะอาจจะ save ก่อน quick save ก่อน ซอมบี้ปล่อยมันไป ไม่สิต้องพูดว่าให้มันปล่อยกูไป <laughs> ปล่อยให้กูไปเถอะ โคตรย่องครับตอนนี้โคตรพ่อโคตรแม่ย่องหมีนี่บอกเลยว่าถ้าเกิดเอาขวานจามหัวแบบเราอยู่ที่โล่งนี่ไม่รอดแน่นอนนะเนี่ย ไม่รอดแน่ๆ ตอนนี้อยู่ตรงไหนนะเนี่ย อีกนิดนึงข้างหน้าข้างหน้า จะถึงแล้วบ้าน บ้านแสนสุขนู่นไง คิดถึงบ้านเหลือเกิน ฉันคิดถึง และยังคิดถึง save อีกครับ set point แล้วมึงนอนไม่ได้เนี่ย มันนอนไม่ได้เลยครับมันมีเตียงแต่ว่านอนไม่ได้ครับมันแค่เซตเฉยๆอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มาครับออกก่อนเลยขวานนี่ความแรง12นะครับแต่ว่านี่ความแรง20นะครับถึงจะหนัก มันหนักเท่ากันด้วยเพราะงั้นหอกดีกว่าแน่นอนนะครับ หรือเปล่าขวานมันน่าใช้ ไอเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับ one hand น่าจะถือข้างเดียวแล้วก็น่าจะฟันเร็วมั้ง คิดว่านะ ก็คือถือด้วยมือข้างเดียวนะ แล้วก็น่าจ้วงเร็วครับน่าจะจ้วงเร็ว มาเลยหอกเอ้ย อาวุธของพี่หอกชิ้นนี้ จะปราบปรามพวกแกไอ้พวกหอยหลอด ไอ้นี่เก็บเอาไว้ครับเลข8เลยละกันอาหารอันเลอค่า นะบวกกับหลอดเลือดที่ดีงามด้วยเนี่ยจ้วงสิ โอ้โห อย่างนั้นก็เร็วกว่าขวานหน่อยนึงไง <laughs> เร็วกว่าขวานหน่อยแต่ว่าก็แรงกว่าด้วยนะครับเพราะงั้นเอาเถอะเอาเถอะ แล้วก็มาครับธนูหน่อยละกันครับผมว่า อันนี้มีด น่าจะอัปเกรดละมั้งอัปเกรดซึ่งเดี๋ยวค่อยอัพก่อน เราจะ craft ลูกธนูก่อนนะครับตอนนี้รู้สึกกด B นะครับลูกธนู เรา craft เองเลยก็ได้ใช่เปล่าแคมป์ไฟ Cooking Table ต้องใช้ Tree Branch ไอ้นี่ต้องใช้กิ่งไม้ด้วยครับกิ่งไม้ใหญ่นะ เราต้องสร้างไอ้นี่ด้วยครับที่ย่างเราอุตส่าห์ได้เนื้อชิ้นดีมา เดี๋ยวขอก่อนละกันนะ ใช้มีดฟันพวกกิ่งไอ้เนี่ยนะ ตัดกิ่งมาครับ นี่ไงได้มาแล้ว2ได้เถาวัลย์ด้วย โอเคเถาวัลย์น่าใช้เอาไปทำเชือกได้ละมั้งผมว่านะให้เดา เอาโอเคดูเห็ดด้วยครับเพิ่มเลือดทีละหนึ่งก็ <laughs> แต่ก็ต้องเก็บไว้ เพราะเราจะทำไอ้นี่เลยครับเป็นที่ย่างอาหารต้องพูดที่ปรุงดิ อาจจะมีการทำอาหารแบบใหม่ด้วยนะครับโอเค เฮ้ยได้แอปเปิลมาด้วย มีต้นแอปเปิลด้วยครับตะเกียต้นสีขาวๆอะ ไอ้ต้นแบบรีบๆหน่อยไปต้นแบบนี้ต้นแอปเปิลเหรอเดี๋ยวขอตัดมาอีกทีนะ ว่าได้แอปเปิลอีกหรือเปล่าครับมันอาจจะสุ่มมาหรือว่าได้มาต้นละลูกเลยก็ไม่รู้เหมือนกัน นะเดี๋ยวขอลองหน่อย ไอ้นี้ได้ไม้ซุงแน่นอน ไม่มีแอปเปิลว่ะครับ หรือว่าต้นนี้ นะลองดิ นี่แน่ แอปเปิลไม่ได้ครับสงสัยน่าจะสุ่มได้ ได้แอปเปิลมาด้วยเมื่อตะกี้ คือไอ้เกมนี้อาหารผมว่ามัน หายากอยู่นะถ้าเราไม่หาตามในเมืองไงครับ ผมคิดว่างั้น โอเคเราน่าจะ craft แคมป์ไฟได้แล้วเดี๋ยวมา craft ก่อนละกันนะครับแคมป์ไฟ cooking นี่ไง จัดไปไล่วางตรงไหนเดี๋ยวโอ้โหใหญ่ใช้ได้เนี่ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก ตรงนี้ละกัน จะมุดดินเลยเหรอขึ้นมาก่อน ไปเลยนี่แน่ฉันเลือกนาย แล้วก็กด F craft นี่ครับทำอาหารได้ต้องใช้1ฟองเรามีอยู่2ฟองเอา2เลยจัดไป ทำเป็นอาหารเพิ่มเลือดครั้งละ5แล้วก็เนื้อย่างด้วยครับไอ้นี่ เพิ่มหลอดเลือด40แน่เฮ้ยตัวเพิ่มน้อยกว่าแท่งช็อกโกแลตแฮะ แปลกๆเว้ยนี่มันเนื้อหมี่เลยเนี่ยแล้วก็อาหารอย่างอื่นนี่ก็ เรายังไม่มีชิ้นเนื้อครับอันนี้เป็น อาหารมีไอ้นี่ด้วยเอ้ยไอ้นี่ กู๊ดมีทน่าจะเป็นดีหมีครับ ดีหมี ก็คือกินแล้วมันเพิ่มได้เลยนะกินสดๆได้เลย ดิบๆอันนี้คือโต๊ะแบบอัปเกรดต้องอัปเกรดโต๊ะก่อน ถึงจะ craft พวกขนมปังได้ อันนี้ก็ต้องการโต๊ะอัปเกรดโอเคครับตอนนี้เราก็มีแคมป์ไฟแล้วนะครับอย่างน้อย เอ้ยในเมื่ออัปเกรดได้ใช่เปล่า ไอ้นี่ได้ก้อน brick กับซีเมนต์นี่ไงซีเมนต์เนี่ยใช้ในการไอ้นั่นนะครับ ในการอัปเกรดฐานที่ว่าเราอยู่เนี่ยนะฐานบ้านนะครับ อัปเกรดฐานบ้านแต่ว่าตอนนี้ผมบอกเลยว่าไม่สนก่อน กูจะเอาอาวุธก่อนนี่อัปเกรด เกี่ยวกับที่เก็บนี่ละกันนะครับพวก material ก็คือไอ้พวกของแบบเนี้ยที่เราเก็บนะครับพวกของจิปาถะเนี่ยผมว่ามันจำเป็นนะใช้อะไรบ้างเอ่ยใช้หนังกระต่ายแล้วก็ใช้กระดูกกระต่ายด้วย อย่างนี้ต้อง craft ลูกธนูเยอะๆครับแล้วก็เอาไปสอยกระต่าย หลังๆมาก็มีแต่ในอุ้ยอันนี้ความแรง70โต๊ะนี้ผมว่าควรจะอัปเกรดนะไอ้โต๊ะเนี่ย ครับขวานแบบนี้ได้ครับตัวไอ้ขวานนี้แป๊บนึงนะ ใช้แร่ไอ้นี่เรามีอยู่ ไอ้นี่มีครับไอ้นี่ขาด2ชิ้นพลาสติกด้วย ผมว่ามันต้องหลอมก่อนแน่ๆเลยครับมันต้องมีโต๊ะหลอมครับซึ่งน่าจะลำบากครับลำบาก เอ๊ะมันนอนไม่ได้เลยเนี่ย ให้ตายเถอะ อยากนอนมากเลยครับอันนี้เกียร์ เราน่าจะสามารถหาชุดแต่งตัวได้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวค่อยก่อนนะครับอันนี้ก่อนครับลูกธนู arrow นะครับ damage 5แต่ว่าถ้ายิงให้ดีๆเนี่ยติดหัวนะแค่2นัดตายเลยนะ3นัดดิประมาณ3นัดนี่แหละ ครับได้ครั้งละ5นะครับซึ่งเราจะ craft สัก5นี่ได้มา31ดอกนะครับเยอะแล้วแหละ โอเคงั้นก็โอเคมันก็สลับเกม Night of the Dead part นี้นะครับก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะครับซึ่งผมว่าจะรอให้มันเช้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อกันเลยนะครับ เพราะตอนกลางคืนมันร้อน